สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงประเด็นข่าวสารของ Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักครับใครที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของแฟนเพจ Facebook ฮะลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับไปกดติดตามกันได้อีกช่องทางหนึ่งเรื่องราวข่าวสารของทางแมนยูก็ จะมีการ อัปเดตเพิ่มเติมที่นั่นนะครับ รวมทั้งในเรื่องของเกี่ยวกับช่อง YouTube ช่องสำรองครับเพื่อช่องหลักเกิดปัญหาอีกนะครับก็จะได้ไปอัปเดตเพิ่มเติมที่นั่นได้นะครับก็ฝากกันด้วยครับคือช่องสำรองเนี่ยในเรื่องของ YouTube เนี่ยกดไปที่หน้าแรกนะฮะของช่องหลักนี่แหละจะมีช่องแนะนำกันอยู่นะครับก็ฝากกันด้วยนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันนะครับในเรื่องราวข่าวสารของ Manchester United เรื่องแรกนะครับ เอ่อเป็นเรื่องราวของทางอเมริโอ อาวาเรสนะฮะอดีตโค้ชผู้รักษาประตูของเรานะครับซึ่งอาวาเรสเนี่ยเราน่าจะคุ้นหน้ากันดีอยู่แล้วแหละเพราะว่า เขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเดวิดเดคอาเป็นอย่างมากนะครับคือรู้จักเดคอาเป็นอย่างดีตั้งแต่แอตมาดริดนะครับแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งที่แมนยูเนี่ยก็คือได้ร่วมงานงานกันมาแบบโดยตลอดนะครับคือสนิทสนมกันมากไปกินข้าวด้วยกันไปนู่นนี่ด้วยกันมาโดยตลอดระหว่างเดคอาแล้วก็อาวาเรสรวมทั้ง คือเราจะได้เห็นภาพกันบ่อยๆก็คือ แก๊งสเปนนะครับแก๊งคนสเปนเนี่ยนะครับของทีมเราเนี่ยจะเห็นว่าต้องมีอาวาเรสอยู่ในภาพด้วยตลอดนะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ดีต่อกันแบบนี้ ทำไมถึงแยกทางกันนะครับ แล้วเดอะไทม์เนี่ยก็เอามาเคาะกันครับเกี่ยวกับเหตุผลนะฮะที่อาวาเรสต้องแยกทางซึ่งต้องบอกว่าตอนที่มีการแยกทางเนี่ยมันไม่ได้มีสื่อดังๆเคาะกันออกมาครับหรือว่าแมนยูก็ไม่ได้ให้เหตุผลว่าอาวาเรสเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแยกทางซึ่งเราก็แปลกใจใช่ไหมครับทั้งๆที่อาวาเรสก็รู้ๆกันดีอย่างอย่างที่ผมบอกใช่ไหมครับว่าความสัมพันธ์ก็ดีกับทางเดคอาเป็นอย่างมากสนิทกันมาก ก็ไม่ได้ train ให้เดคอาดูแย่ซะที่ไหนใช่ไหมครับก็อยู่แบบฝีมือก็ยังคงเส้นคงวาสำหรับเดคอาในในตอนที่มีอาวาเรสอยู่นะครับ ทีเนี้ยมันมีเหตุผลอย่างไรถึงต้องแยกทางนะครับ เดอะไทม์บอกว่าโซชาเนี่ยมองว่าพฤติกรรมของอาวาเรสเนี่ยไม่ค่อยโอเคนะครับในช่วง pre-season ที่ผ่านมาซึ่ง จำได้ไหมครับว่ามันจะมีการไปพักนะครับที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับในช่วง pre-season เนี่ยอ่ะสมมุติแล้วกันไปพักในโรงแรมแห่งหนึ่งแต่ว่าโรงแรมนั้นเนี่ยมันจะมีคาสิโนอยู่ในที่พักด้วยนะครับแต่ว่าอาวาเรสเนี่ยก็คืออยู่ในบาร์เนี่ยที่มีการเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่จนถึงประมาณตีสี่ได้คือแบบอยู่ยันเช้าอ่ะนะครับแล้วก็ ถามว่าอาวาเรสแหกกฎไหม อาวาเรสไม่ได้แหกกฎครับนะแต่บรรดาเพื่อนโค้ชอ่ะคนอื่นๆเนี่ยมองว่ามันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วก็โซชาจะตำหนิหนักได้ในเรื่องนั้นนะครับ สุดท้ายนะครับพอเช้าวันรุ่งขึ้นต่อมาเนี่ยก็เสร็จสรรพครับโซชา ก็เลยสับซะเลยนะครับโดยการที่เหมือนกับว่า ไล่อัลวาเรสนั่นแหละเหมือนกับ ผลักอัลวาเรสออกจากทีมเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วก็ เห็นว่าในตอนนั้นเนี่ยอัลวาเรสก็มีการ ดื่มเครื่องดื่มมึนเมาด้วยแล้วก็เหมือนกับ ทำแสดงตัวไม่ค่อยเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเตะนะครับเพราะว่าสโมสรเราเนี่ยมันเป็นสโมสรแบบระดับ top ๆของโลกฟุตบอลใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ภายนอกต้องดูดีด้วยนะครับนะไม่ใช่เพียงแต่ว่าภายในดูดีแล้วภายนอกต้องดูดีด้วยนะครับแค่ยกตัวอย่างแค่นักเตะเราบางคนยิ้มแย้มผ่านโซเชียลก็ยังโดนวิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหมครับนะบางเกมผลงานแย่อย่างเงี้ยก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ถ้าเกิดมายิ้มแย้มนอกเกมนะครับหรือว่ามาอัพโซเชียลสบายใจ นะฮะแต่เนี้ยอัลวาเรสเนี่ยมีการดื่มหนักอะไรประมาณนั้นยันเช้าแล้วครับแล้วก็มันเป็นพฤติกรรมที่มันไม่ดีอ่ะนะครับก็เลย สับซะเลยนะครับโดยการไล่ออกนะครับหรือว่า คำพูดง่ายก็คือเป็นการแยกทางแล้วกันเป็นแบบคำพูดที่ดูเหมาะสมที่สุดนะครับแต่จริงๆเขาก็เคาะกันเข้ามาจากสื่อใหญ่ด้วยอ่ะมันก็น่าเชื่อถือพอสมควรนะครับอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่แปลกใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกนะฮะถ้าเกิดความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยอยู่ดีมันจะมาไล่ออกดื้อๆได้อย่างไรนะครับมันต้องมีเหตุผลที่รุนแรงซึ่งเหตุผลนี้ก็น่าจะรุนแรงพอสมควรแล้วล่ะนะครับก็ตามนั้นนะครับนะ แต่ในอนาคตอาจจะมาร่วมงานกันอีกครั้งก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับ อ่ะเรื่องราวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของเฟร็ดนะฮะ The Athletic ครับได้มีการเปิดเผยเบื้องหลังนะครับความสำเร็จหรือว่าการกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมของเฟร็ดอีกครั้งนะครับคนที่ช่วยเฟร็ดเนี่ยก็คือมาร์ตินเพิร์ธครับเป็น โค้ช ที่โซชาเพิ่งดึงมานะครับเพิ่งดึงมาได้ไม่นานมานี้เองนะฮะแล้วก็เหมือนกับเขาเนี่ยรู้ภาษาเกี่ยวกับภาษา ที่เฟร็ดใช้ด้วยนะครับที่เขาเรียกภาษาอะไรสักอย่างอะที่ชาวบราซิลเขาใช้นะฮะแล้วก็ได้มีการสนทนาเป็นการส่วนตัวมันก็เลยทำให้เฟร็ดเนี่ย เข้าใจระบบการเล่นมากขึ้นนะครับคือมันมีคนสื่อสารที่แบบรู้ภาษากันนะครับมันก็เลยทำให้การสื่อสารเนี่ยมันเป็นที่ราบรื่นพอมาร์ตินเพิร์ธเข้ามามันทำให้การรับฟังมันดูง่ายขึ้นแล้วก็เฟร็ดเข้าใจง่ายแล้วก็เล่นได้ตอบโจทย์ของทางโซชาในแต่ละเกมช่วงหลังมานี้นะครับนี่คือเบื้องหลังนะฮะที่มาร์ตินเพิร์ธเนี่ย เป็นคนอยู่เบื้องหลังเลยที่แบบ มีส่วนร่วมให้เฟร็ดเนี่ยกลับมาอยู่ในจุดที่สม่ำเสมอได้นะครับคือเขาถึงขั้นแบบว่า เวลาทำอะไรเนี่ยมาร์ตินเพิร์ธก็จะมีคนแบบว่าเป็นคนแบบคอยให้คำแนะนำเป็นการส่วนตัวด้วยนะแบบแชทส่วนตัวก็มีเหมือนกันนะครับคือดูแลทุกอย่างอะไรประมาณนั้นนะครับนะก็ให้เครดิตมาร์ตินเพิร์ธด้วยนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยโซชาเป็นคนผลักดันให้โอกาสแต่ว่าเบื้องหลังเยอะกว่านั้นมันก็มีทีมงานชุดใหญ่ของเราอีกหลายคนที่ช่วยผลักดันด้วยนะครับโอเคประมาณนี้ เรื่องราวเกี่ยวกับแรดฟอร์ดนะครับแรดฟอร์ดเนี่ยก็ล่าสุดได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บครับว่าตอนนี้ดูดีขึ้นแล้วนะครับตามลำดับแล้วก็ตอนนี้ อยู่ในขั้นตอนขั้นฟื้นฟูแล้วก็ทำกายภาพซึ่งน่าจะกลับมาฟิตแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเร็วๆนี้ฮะก็น่าจะ กลับมาทันพอดีครับเพราะว่าช่วงนี้มันมีเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเลื่อนการแข่งขันไป ซึ่งกลับมาเตะได้ก็น่าจะพร้อมแหละสำหรับแรดฟอร์ดแล้วก็ทีมของเราน่าจะ full team รวมทั้งบ็อกบาร์ก็กลับมาแล้วเช่นเดียวกันด้วยนะครับนั่นคือ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในเรื่องของอาการบาดเจ็บนักเตะแต่ละรายแล้วก็ มีคนถามกันเข้ามาเหมือนกันว่า แรดฟอร์ดกลับมาได้ตอนไหนผมก็คิดว่าน่าจะกลับมาได้ทันในช่วงกลับมาเตะกันอีกครั้งนะนะฮะเพราะว่าตอนนี้แรดฟอร์ดก็ยืนยันชัดเจนว่าดูดีขึ้นมากนะครับนะ แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับในเรื่องของจูดเบลลิงแฮมนะครับสำหรับดาวรุ่งวัย สิบหก ปีของเบอร์มิงแฮมซิตี้รายนี้นะฮะล่าสุด ทางอดีตโค้ชเยาวชนของเบอร์มิงแฮมเนี่ย เขาได้ออกมาสัมภาษณ์ครับมีการแนะนำนะครับว่า ถ้าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยเลือกย้ายทีมควรที่จะเลือกย้ายไปแมนยู มากกว่าที่เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับคือเขาบอกว่าทั้งสามทีมดีกันหมดนะฮะดีหมดเลยไปดอร์ทมุนด์ก็โอเคเพราะว่ามีตัวอย่างการผลักดันดาวรุ่งอย่างจาดอนซานโชหรือว่าล่าสุดเออร์ลิงเบลฮาแลนด์แล้วก็อีกหลายคน แล้วก็ chelsea ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีแต่ว่าแมนยูเนี่ยดูจากณปัจจุบันเนี่ย หลายๆอย่างมันดูแบบเริ่มลงตัวแล้วมันก็น่าจะเข้ากับระบบหรือว่าตรงกับสเปคของจูดเบลลิงแฮมเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่า ดูจากชุดผู้เล่นณปัจจุบัน เหมือนกับแมนยูมีนโยบายแบบใหม่นะครับในการ ปั้นขุมกำลังให้มันแบบ ให้มันแบบเพื่ออนาคตมากกว่าที่จะเป็นการปั้นขุมกำลังเพื่อแบบตอบโจทย์เดี๋ยวนั้นเลยนะครับนะ คือพูดง่ายว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะเราจะเน้นใช้แบบพวกนักเตะพร้อมใช้งานพวกซูเปอร์สตาร์นะครับที่มีประสบการณ์พอสมควรแต่ว่าณปัจจุบันเราทราบกันดีว่าโซชาพยายามเน้นแบบนักเตะอายุไม่เกินยี่สิบห้าปีเน้นใช้ผลักดันดาวรุ่งเพราะฉะนั้นนี่คือทีมที่ตอบโจทย์สำหรับจูดมากกว่าแล้วก็แว่วๆมาว่าแจ็คเกลลิสรายล่าสุดก็น่าจะ มีการเลือกย้ายไปด้วยนะครับนั่นคือมุมมองของอดีตโค้ชเยาวชนของทางเบอร์มิงแฮมที่มีการแนะนำจูดเบลลิงแฮมนะฮะให้ย้ายไปแมนยูนะครับโอเคประมาณนี้ เรื่องราวต่อไปครับ อันนี้เป็นเรื่องราวที่ทางแมนยูออกมาแถลงการเองนะครับในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันที่มันแบบเรื้อรังกันอยู่นะเวลานี้ที่มันมีการถกเถียงกันค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งล่าสุดทางสโมสรแมนยูก็ออกมายืนยันครับว่าสโมสรเราเนี่ยมีจุดยืนที่ชัดเจนว่าอยากให้การแข่งขันเนี่ยกลับมาแข่งขันกันจนจบฤดูกาลนะครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เอฟ เอ คัพหรือว่าการแข่งขันอื่นๆด้วยนะครับก็คือแมนยูไม่ได้สนับสนุนในเรื่องของการโมฆะ อาจจะมีบางสโมสรว่ามองว่าอ่ะโอเคควรที่จะเป็นโมฆะแล้วก็ตัดจบไปเลยนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับคือตกชั้นไม่มี แชมป์ก็ไม่มีนะครับ ยู ซี แอล โควต้า ยู ซี แอล ก็ไม่มีเหมือนกัน อะไรทุกอย่างคือโมฆะหมด แต่ว่าแมนยูไม่สนับสนุนให้เป็นแบบนั้นนะครับ แมนยูสนับสนุนว่าต้องเตะต่อให้มันจบนะครับ ไม่ว่าโปรแกรมจะเลื่อนไปนานแค่ไหนก็ตามนะครับ ต่อเนื่องกันนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับทาง Daily Mail ก็เล่นข่าวกันออกมาครับว่าทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยขอความร่วมมือสมาชิกหรือว่าบุคลากรทีม แล้วก็ปฏิบัติงานฝ่ายต่างๆนะครับว่าให้มีการงดใช้คำว่าโมฆะนะครับในช่วงฤดูกาลนี้ ที่หลายๆคนเนี่ยเราได้เห็นกันว่าทั้งรองประธานสโมสรของทางเวสต์แฮมโชเซ่เมนโยหรือว่าอลันเชียเลอร์หรือว่าริโอเฟอร์นันด์อีกหลายคนเนี่ยมีการ ให้สัมภาษณ์หรือว่าบอกออกสื่อนะครับว่า จะมีในเรื่องของการโมฆะหรือว่าอยากให้ทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยโมฆะไปเลยเกี่ยวกับซีซั่นนี้ ซึ่งถ้าเกิดพูดไปอย่างนั้นน่ะทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเขามองว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่สามารถสร้างความเข้าใจผิด ต่อวงกว้างได้ก็คือแบบทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็จะมีการโมฆะแล้วเพราะว่า ทั้งริโอเฟอร์นันด์ออกมาให้สัมภาษณ์บทวิเคราะห์แบบนี้มันก็น่าจะเป็นความจริงหรือว่าอลันเชเลอร์อะไรประมาณนั้นครับ คือที่แน่อยู่เงียบๆไว้นะครับเดี๋ยวมีประกาศอย่างไรทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเขาจะประกาศเองนะครับในเรื่องนี้ ต่อเนื่องกันนะครับทีนี้ Daily Mail ก็เล่นเคาะกันอีกมาอย่างเช่นเคยนะครับเขาบอกว่าสมาคมนักเตะอาชีพของอังกฤษเนี่ยทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ อี เอฟ แอล เนี่ยท้วงติงไปยังฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับว่าไม่เห็นด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าจะยัดโปรแกรมเตะสามนัดในรอบหนึ่งร้อยยี่สิบชั่วโมงนะครับ เมื่อ เราสามารถกลับมาแข่งขันกันได้อีกครั้งนะครับเพราะว่า มันทรมานเกี่ยวกับร่างกายเกินไปนะครับนะซึ่งมันเกินอัตราปกติที่นักเตะทำศึกอะนะครับอย่างมากก็ประมาณสักสองเกมอะไรประมาณนั้นนะมันก็โอเคแต่ว่าอันเนี้ยมันคือสามนัด แล้วก็อาจจะมากกว่านั้นต่อสัปดาห์อะไรประมาณนั้นนะครับคือมันพักน้อยทำให้ร่างกายมันดูใช้งานหนักแล้วมันก็อาจจะทำให้เจ็บต่อเนื่องในเรื่องของซีซั่นใหม่ได้ นะครับแล้วก็ คุณก็ต้องเข้าใจว่าปีหน้าเนี่ยมันก็มียูโรใช่ไหมครับเพราะว่ายูโรก็เลื่อนไปเพราะฉะนั้นมันมีผลกระทบในหลายๆด้าน นะมันผลเสียมันเยอะเพราะฉะนั้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องมานั่งคิดวิเคราะห์อีกเยอะเลยนะครับบทสรุปเนี่ยมันยังหาบทสรุปไม่ได้ครับตอนนี้ก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะครับก็รอดูกันต่อไป ทีนี้เรามาเข้าสู่ในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจกันหน่อยนะครับมีการเล่นข่าวมาจากสื่ออิตาลีอย่างตุตโต้สปอร์ตนะครับเขาบอกว่ายูเวนตุสเนี่ยเตรียม ส่งในเรื่องของดิบาร่าแล้วก็มิเรเลมเปียนิชเนี่ยบวกเงินเพื่อขอซื้อตัว พอบ็อกบามิดฟิลด์ของทางแมนยูนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะฮะซึ่งผมมองว่าข่าวเนี่ยก็สิบจ๋าไปนะครับเพราะว่าดิบาร่าเนี่ยเราเคยติดต่อไปแล้วแต่ว่านักเตะไม่ต้องการเลือกย้ายอยู่ดียูเวนตุสจะมายัดเยียดให้เนี่ยมันผมว่ามันไม่ใช่ ถึงแม้ว่ายูเวนตุสพยายามผลักดันให้แบบเฮ้ยคุณต้องไปแมนยูนะแต่นักเตะไม่ได้อยากย้ายมานะฮะมันก็มันก็ไม่เกิดขึ้นถูกไหมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแมนยูก็ชัดเจนแล้วว่าถ้าเกิดดิบาล่าไม่มาไม่มีความต้องการที่จะมาหรือว่าขอออปชั่นเยอะเกินไปแมนยูก็ไม่สนนะครับในเรื่องนั้นมันจบตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แต่ส่วนของมิเลมเปียนิชเนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบนะครับว่าจะมีการแลกเปลี่ยนหรือว่าอะไรยังไงนะครับแต่ผมมองแค่ดิวคำว่ายูเว่พร้อมส่งดิบาล่าเข้ามาเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันก็ไม่ใช่ละ นะครับเพราะว่ามันมันชัดเจนตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วนะว่าเราก็ให้ความสนใจในตอนที่เราจะเอาลูกากูไปไปสลับเปลี่ยนกันแต่ว่าดิบาล่าเลือกที่จะไม่ย้ายมาเองเพราะฉะนั้นเราจะไปติดต่อทำไมถูกไหมครับนะเพราะว่าเพราะงั้นข่าวนี้ผมคิดว่าข้ามไปได้เลยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นข่าว gossip ก็ตามหรือ อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นดีลที่ยากนะครับก็ติดตามกันนะเขาบอกว่าดิบาล่าบวกเปียนิชบวกกับเงินห้าสิบห้าล้านปอนด์นะครับให้กับแมนยูไว้พิจารณาการปล่อยตัวบ็อกบานะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับกิสมันกันหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นข่าว gossip เช่นเดียวกันนะครับ เอ่อรายงานกันออกมาครับเขาบอกว่า ทางแมนยูเนี่ยถ้าเกิดอยากได้กิสมันหรือว่าหวนกลับมาล่าตัวกิสมันอีกครั้งเนี่ย พวกเขาเนี่ย ต้องทำอย่างไรเพื่อ มีแนวโน้มมากกว่าทีมอื่นๆในการคว้าตัวกิสมันเข้ามาเสริมทัพนะฮะ ซึ่งหนึ่งเหตุผลที่เขาเคาะกันเข้ามาเนี่ยก็คือว่าแมนยูเนี่ยจำเป็นต้องรั้งบ็อกบาไว้กับทีมต่อไปในช่วงฤดูกาลหน้าเพราะว่าทั้งคู่ก็คือบ็อกบากับกิสมันเนี่ยมีความสนิทสนมกันเป็นเพื่อนซีกันนะครับทำให้กิสมันย้ายมาแล้วมันสบายใจอ่ะแล้วมันมีแบบเพื่อนซีอยู่ในทีมก็คืออยู่กับแมนยูอยู่นะครับมันก็เลยอาจจะเป็นการให้บ็อกบาไปโน้มน้าวได้ด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับนะมันเกี่ยวอยู่นะครับในเรื่องนี้แต่ว่าก็อย่างว่ากันไปครับยุคนี้มันยุคของโซชาไงการซื้อนักเตะระดับแบบเนี้ยนะครับ หรือว่า มีค่าเหนื่อยระดับนี้ค่าตัวระดับเนี้ยแล้วก็แนวทางต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันก็ตอบยากเหมือนกันนะครับเราเรายังโฟกัสในเรื่องของผู้เล่นดาวรุ่งอยู่ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เรื่องของทางกิสมันถามว่าเขาเก่งไหมเขายังเป็นตัวท็อปของโลกฟุตบอลครับผมยอมรับในเรื่องนี้ นะฮะแต่ว่าคือมันตรงกับนโยบายของแมนยูไหมนั่นแหละฮะคือคำตอบที่มันตอบได้ยากมากนะครับแล้วก็ทุกคนน่าจะรู้กันดีว่า ทางโซชามีแนวทางอย่างไรด้วยนะครับ นอกจากนี้ Daily Mail ครับได้เล่นข่าวเพิ่มเติมกันเข้ามาครับว่า ตอนนี้โอเดนกาโลเนี่ยตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าอนาคตของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ไหนซึ่ง ชัดเจนครับว่าเขาต้องการอยู่กับแมนยูต่อไปในช่วงฤดูกาลหน้าหรือว่าต้องการเซ็นสัญญาถาวรนั่นเองแล้วก็พร้อมที่จะรับค่าเหนื่อยลดลงกว่าเดิมอีกต่างหากด้วยทั้งๆที่เซี่ยงไฮ้เซินหัวเนี่ยมีการประเคนให้แบบเพิ่มขึ้นด้วยครับประมาณ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้คือแบบคุณไปอยู่เซี่ยงไฮ้คุณแบบนอนตีพุงสบายเลยฮะคือรับทรัพย์แบบกระหน่ำเลยอ่ะนะฮะแพงแพงกว่าระดับของบ็อกบาซะอีกนะครับเรื่องนี้มันอยู่ที่อีกาโลครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามันอยู่ที่อีกาโลล้วนๆครับว่าจะเลือกแบบไหนนะฮะ ทีนี้ครับมีการเปิดเผยจาก United People ที วี นะครับก็เขามีการแบบว่าเคาะกันเข้ามาครับว่านักเตะที่ทางแมนยูเนี่ยควรที่จะปล่อยมีใครบ้างหรือว่าไม่เป็นประโยชน์ในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดอีกต่อไปแล้วเนี่ยนะครับมีใครบ้าง มีเจ็ดนักเตะด้วยกันนะครับ หนึ่งเลยก็คือมาร์กอสโรโฮนะครับสองฟิลโจนนะครับสามคริสมอลลิงแล้วก็สี่เนี่ยมีฟอร์โซเบนซ่าห้าเป็นเปร่าหกเป็นเจสซี่ลินการ์ดแล้วก็เจ็ดเป็นอเล็กซิสซานเชสนะครับนี่คือทั้งหมดนะครับแต่ในรายของทางบ็อกบาเนี่ยยังคงได้รับการสนับสนุนจากแฟนบอลอยู่นะครับก็คืออยากเห็นบ็อกบาเนี่ยลงเล่น ช่วยทีมต่อไปถึงแม้ว่าจะมีข่าวดราม่าหรือว่าข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมก็ตามแต่รายชื่อเจ็ดคนที่ผมว่ามาก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับก็คือแฟนผีบางส่วนเนี่ยมองว่าควรที่จะปล่อยนะครับก็เอามาฝากกันด้วยในเรื่องราวเรื่องนี้นะครับเรื่องราวต่อไปครับเป็นในเรื่องของไรอันเชอร์คีนะครับเป็นดาวรุ่ง ของทางรียงนะครับที่ตอนนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมในยุโรปนะฮะแล้วก็ เขาบอกว่าแมนยูมีการร่วมแจมด้วยนะครับซึ่งรายงานกันออกมาครับตอนนี้เหมือนกับแมนยูกำลังรอดูสถานการณ์ของเอ็นเคลโกเมสอยู่นะครับนะเพราะว่าดาวรุ่งที่เราพยายามปลุกปั้นอย่างเอ็นเคลโกเมสเนี่ย สัญญามันยัง ห้าสิบห้าสิบ นะครับไม่รู้ว่าจะต่อหรือเปล่าถ้าต่อก็อาจจะยุติการให้ความสนใจไรอันเชอร์คีเข้ามาปลุกปั้นนะครับแต่ถ้าเกิดทางเอ็นเคลโกเมสเลือกย้ายทีมไรอันเชอร์คีเนี่ยอาจจะดึงตัวเข้ามาปลุกปั้นเพิ่มเติมกันได้ก็ติดตามกันนะครับว่าไรอันเชอร์คีเนี่ยจะเลือกย้ายไปอยู่ทีมไหนครับเพราะว่าตอนนี้โอ้โหหลายๆทีมครับเอาแบบบิ๊กๆทีมที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันก็คือบาร์ซ่าเรอัล มาดริดยูเว่เนี่ยก็ให้ความสนใจด้วย เห็นว่าค่าตัวน่าจะแพงด้วยครับนะวัยเพียงแค่ไม่เกินยี่สิบปีเท่านั้นนะครับแต่ว่า ฝีเท้าดีแล้วก็เป็นที่สนใจของหลายๆทีมนะครับ เรื่องราวของเจมส์ แมดิสันครับปิดท้ายกันครับอันนี้เป็นรายงานจาก The Express นะฮะรายงานกันออกมาครับว่าตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นปัญหาอย่างหนักครับเกี่ยวกับเอ็ดวูดเวิร์ดนะที่ต้องการตัวเจมส์ แมดิสันเข้ามาเสริมทัพนะฮะ เนื่องจากว่าล่าสุดเนี่ย เหมือนกับเจมส์ แมดิสันมีความโอนเอียงที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางเลสเตอร์ออกไปอีกแบบระยะยาวนะครับเมื่อ มีการต่อสัญญาถามว่าต่อสัญญาแล้วสามารถยื่นข้อเสนอได้ไหมหลังจากนี้นะครับมันสามารถยื่นได้อยู่แล้วแต่ข้อเสนอนั้นเนี่ยมันต้องแพงขึ้นกว่าเดิมอ่ะ ขนาดตอนเนี้ยซัมเมอร์เนี่ยถ้าเราซื้อแมดิสันก็ปาไป แปดสิบเก้าสิบ ล้านปอนด์ แล้วทีเนี้ยพอมีในเรื่องของการต่อสัญญาไปอีกเราก็ต้องเพิ่มมูลค่า เพราะว่าเขาต้องเรียกในเรื่องของค่าชดเชยเพิ่มเติมด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือความยากลำบากนะฮะถ้าแมนยูอยากได้ต้อง รีบเร่งต้องคุยให้เสร็จเดี๋ยวนี้นะครับก่อนถึงซัมเมอร์ก็ยิ่งดีคุยไว้ก่อนแล้วคอยไปเสนอทีเดียวในช่วงซัมเมอร์ก็ได้เนี่ยถ้าเกิดไม่ติดต่อไว้ก่อนมันก็จะทำให้แมดิสันเนี่ย เลือกที่จะต่อสัญญาแล้วก็อยู่กันต่อไปนะครับนี่คือความยากที่ แมนยูต้อง ต้องผ่านมันไปได้ ถ้าเกิดอยากได้แมดดิสันแล้วก็เอ็ดเวิร์ดเนี่ยกำลังปวดหัวอยู่นะครับ ตามรายงานจากสื่ออังกฤษสื่อนี้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะฮะ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ